จะบาท
อันละห้าบาทค่ะ
อันละห้าบาทเหรอ
พี่ต้องมาของ
เหรอ อันละห้าบาทนะ เอาให้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเท่าไหร่ ร้อยร้อยหนึ่งกี่อัน
คนนี้ค่ะคนนี้ขำ
เอาร้อยหนึ่ง
โอ๊ย
ร้อยหนึ่งได้เท่าไหร่ได้กี่อัน
ร้อยหนึ่งได้สิบอัน ร้อยหนึ่งได้สิบอัน
เออ มา
สิบอัน
ร้อยหนึ่งเอา เลือกมาให้เลยเออเลือกเลือกต้องเลือก
เออเอาไป
แม่ไปไหน
แม่ขายของ
โอ้
เจ็ด แปด เก้า สิบ
ได้กี่อันแล้วเนี่ย
นี่แถมให้หนึ่ง
ได้กี่อันละ
ได้ได้หกอันแล้ว
อันนี้เราแถมได้อันนึงแล้วค่ะ
โอ้แถมด้วย
แถมให้พี่หนึ่งอันค่ะ
โอเค thank you
นั่นน่ะ
วิววิววิว
ไปแล้วบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย